กาญจนบุรี ช่างก่อสร้างพึ่งพระสงฆ์ยากเลยพึ่งพระพุทธรูป หาเงินซื้อยาเสพติดมาเสพ แต่ไปไม่รอด ตำรวจท่าม่วง รวบทั้งแก๊งออกขโมยพระพุทธรูปได้แล้วสามราย ตามกล้องวงจรปิด เข้าไปขโมยพระพุทธรูปหน้าอุโบสถตามวัดต่างๆ ไปหลายวัด เอาเฉพาะพระพุทธรูปเนื้อทองเหลือง นำไปขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท จากกรณีโจรใจบาปเหิมเกริมหนักหลายวัดในจังหวัดกาญจนบุรี ถูกแก๊งสำล้อเครื่องเข้าไปขโมยพระพุทธรูปทองเหลือง ตามวัดต่างๆ จนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางวัด เชื่อว่าคนร้ายแก๊งนี้ทำงานกันเป็นทีม เดินสายไปตามวัดต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยจะเน้นเอาเฉพาะพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถ ที่ทำด้วยเนื้อทองเหลืองเท่านั้น โดยไม่สนใจว่าจะเป็นปรางอะไร จากนั้นนำไปเผาไฟก่อนทุบให้แตก แล้วนำเนื้อทองเหลืองไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีท่าม่วง รวบได้แล้วสามราย ทั้งหมดรับว่าได้ตระเวนออกลักขโมยพระพุทธรูป แล้วนำไปเผาไฟก่อนนำไปขาย นำเงินมาแบ่งซื้อยาเสพติดมาเสพ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีตำรวจท่าม่วง พระครูวิสิทธิ์กาญจนสิทธิ เจ้าอาวาสวัดส้มใหญ่ และตำแหน่งเจ้าคณะตำบลวังขนาย ได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจท่าม่วง เพื่อรับพระพุทธรูปที่ถูกขโมยไปจากวัดจำนวนสามองค์ แต่คงเหลือเพียงองค์เดียว อีกสององค์ได้ถูกเผาทุบทำลายนำไปขายหมดแล้ว โดยพันตำรวจเอกสราวุธ ศรีสังวร ผกก.สภ.ท่าม่วง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้จับกุมนายเรวัตหรือวัดสังทองอายุ สามสิบสอง ปี นายอัครเดชหรือก้านอินทมาลี อายุ ยี่สิบห้า ปี นางสาวปวีณาหรือนาพรหมฤทธิ์ อายุ ยี่สิบแปด ปี จากการสอบสวนทั้งสามราย รับสารภาพว่าทั้งหมดได้พากันออกตระเวน ลักพระพุทธรูปตามวัดต่างๆจริง หลังจากได้แล้วได้นำไปใช้เผาไฟ ให้ร้อนก่อนทำการทุบทำลายให้แตก แล้วนำไปขายตามร้านรับซื้อของเก่า ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จากนั้นได้นำเงินมาแบ่งกัน แล้วนำเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพ ซึ่งพันตำรวจเอกสราวุธศรีสังวร ผู้กำกับได้แจ้งผ่าน สื่อขอให้ทางร้านรับซื้อของเก่า ได้ช่วยเป็นหูเป็นตาอย่ารับซื้อสิ่งของเช่นนี้ หรือหากไม่รับซื้อแล้วยังช่วยเป็นพลเมืองดี แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยกันดูแลเป็นพลเมืองที่ดี ช่วยแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ด้วย สำหรับวัดที่ถูกแก๊งนี้เข้าไปลักขโมยพระพุทธรูปไปประกอบด้วย วัดโพสีสุขาราม หรือวัดโพเลี้ยว วัดท่าล้อ วัดส้มใหญ่ ซึ่งอยู่ในเขตสถานีตำรวจท่าม่วง และสถานีตำรวจหนองขาว โดยผู้ต้องหาที่จับได้มีจำนวนแปดราย จับได้ห้าราย โดยทางสถานีตำรวจหนองขาว รับไปหนึ่งราย ส่วนอีกสามราย ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัว และทางพระครูวิสิทธิ์กาญจนะสิทธิ เจ้าคณะตำบลวังขนาย ได้สอบถามผู้ต้องหาทั้งสามราย ที่ขโมยพระพุทธรูปของวัดไป แจ้งว่าตนเองมีอาชีพ เป็นช่างก่อสร้าง เมื่อไม่มีงานจึงได้พากันตระเวนลักพระพุทธรูป ตามวัดต่างๆนำไปขาย เอาเงินมาซื้อยาเสพติดมาเสพ ก่อนทั้งสามจะรับปากกับทางเจ้าคณะตำบลว่า หากพ้นโทษจะขอปฏิบัติตัวเป็นคนดี เลิกการลักขโมยเช่นนี้อีก ทางเจ้าคณะตำบลวังขนาย จึงได้ประกาศอโหสิกรรมให้กับทั้งสามราย ก่อนย้ำว่าขอให้เป็นคนดีต่อไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งสามไปส่งศาล ส่วนพระพุทธรูปทางพระครูวิสิทธิ กาญจนะสิทธิ เจ้าอาวาสวัดส้มใหญ่ และตำแหน่งเจ้าคณะตำบลวังขนาย ได้นำกลับวัด โดยบอกว่าจะนำพระพุทธรูปที่วัดเข้าไปเก็บในอุโบสถ ก่อน แล้วจะทำการติดกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันการถูกลักขโมยต่อไป ทีมข่าวภูมิภาคกาญจนบุรีรายงาน